ปุ๋ยเป็นปัจจัยการผลิตที่สำคัญในการปลูกมันสำปะหลัง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินค่อนข้างต่ำ ในพื้นที่ที่เป็นดินทรายและดินร่วนทราย วันนี้กรมวิชาการเกษตรมีอะไรดีๆมาแนะนำค่ะ จากงานวิจัยการใช้ปุ๋ยแบบผสมผสานกับมันสำปะหลังในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดินต่ำ ลักษณะดินเป็นดินร่วนปนทรายถึงดินทราย ในสภาพแปลงของเกษตรกรพบว่า การใช้ปุ๋ยแบบผสมผสาน ซึ่งแนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน ร่วมกับการใช้ปุ๋ยชีวภาพและปุ๋ยเคมีทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังสดเพิ่มขึ้นร้อยละ 28 สามารถลดต้นทุนต่อหน่วยได้ร้อยละ 16 และทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 50 โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ
1. การใช้มูลไก่แกลบ อัตรา 500 กิโลกรัมต่อไร่ มูลไก่แกลบ นอกจากจะมีธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองที่จำเป็นแล้ว ยังช่วยลดความหนาแน่น เพิ่มความพรุน เพิ่มอัตราการซาบซึมน้ำ เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลัง จึงแนะนำให้ใช้มูลไก่แกลบ อัตรา 500 กิโลกรัมต่อไร่ หว่านรองพื้นก่อนไถเตรียมดิน หรือหว่านก่อนการไถพรวน 2. การใช้ปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 อัตรา 1 กิโลกรัมต่อไร่ ปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 ประกอบด้วยแบคทีเรียที่สามารถตรึงไนโตรเจน ละลายฟอสเฟต ละลายธาตุอาหารที่ถูกตรึงอยู่ในดิน และสร้างสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ช่วยเพิ่มจำนวนราก อย่างน้อยร้อยละ 20 ทำให้เพิ่มการดูดน้ำและปุ๋ยของมันสำปะหลัง จึงสามารถลดการใช้ปุ๋ยเคมีในการผลิตมันสำปะหลังได้อย่างน้อยร้อยละ 25 สามารถใช้ได้ 2 วิธีดังนี้ 1. นำปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 อัตรา 1 กิโลกรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร แล้วแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง นาน 30 นาที ก่อนนำไปปลูกในพื้นที่ 1 ไร่ หรือ 2. ใช้ปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 อัตรา 1 กิโลกรัม คลุกเคล้ากับปุ๋ยเคมี อัตรา 40 กิโลกรัมต่อไร่ โดยขุดหลุมใส่ระหว่างต้น หรือโรยข้างแถว แล้วพูนดินกลบหลังกำจัดวัชพืช เมื่อมันสำปะหลังอายุ 1-2 เดือน 3. การใช้ปุ๋ยเคมีครึ่งหนึ่งของคำแนะนำตามค่าวิเคราะห์ดิน เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 สามารถลดปุ๋ยเคมีได้ครึ่งหนึ่งของอัตราแนะนำตามค่าวิเคราะห์ดินของกรมวิชาการเกษตร มีขั้นตอนดังนี้ 1. เก็บตัวอย่างดินที่ระดับ 0 ถึง 20 เซนติเมตร อย่างน้อย 10 จุดต่อแปลง เพื่อนำไปวิเคราะห์หาคุณสมบัติทางเคมีในห้องปฏิบัติการ หรือวิเคราะห์โดยใช้ชุดตรวจสอบดินภาคสนาม 2. นำค่าวิเคราะห์ดินมาเทียบเคียงกับคำแนะนำการใช้ปุ๋ยสำหรับพืชไร่พืชเศรษฐกิจของกรมวิชาการเกษตร โดยผสมในปริมาณครึ่งหนึ่งของอัตราแนะนำ เช่น ผลวิเคราะห์ดินมีปริมาณธาตุอาหารอยู่ในระดับต่ำ สูตรปุ๋ยเคมีที่แนะนำคือ 16 8 16 กิโลกรัมต่อไร่ของไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม เมื่อผสมครึ่งหนึ่งของอัตราแนะนำจะได้สูตร 8 4 8 กิโลกรัมต่อไร่ โดยมีวิธีการผสมปุ๋ยดังนี้ นำปุ๋ยสูตร 46 0 0 18 46 0 และ 0 0 60 มาผสมตามปริมาณที่ต้องการ เช่น ต้องการเกรด 8 4 8 กิโลกรัมต่อไร่ ต้องชั่งปุ๋ยสูตร 46 0 0 จำนวน 14 กิโลกรัม สูตร 18 46 0 จำนวน 8.7 กิโลกรัม และสูตร 0 0 60 จำนวน 13.3 กิโลกรัม นำมากองเป็นชั้นๆ โดยให้ปุ๋ยที่มีปริมาณมากที่สุดอยู่ชั้นล่างสุด จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปใช้ทันที โดยขุดหลุมใส่ระหว่างต้น หรือโรยข้างแถว แล้วกลบ ควรใส่ปุ๋ยเมื่อมันสำปะหลังอายุ 1-2 เดือน หลังกำจัดวัชพืช และดินมีความชื้น ปุ๋ยที่ผสมแล้วหากใช้ไม่หมด ควรเก็บใส่ในกระสอบที่มีถุงพลาสติก ไล่อากาศออก และมัดปากให้สนิทเพื่อป้องกันความชื้น
ข้อควรระวังและข้อจำกัด 1. ควรหว่านมูลไก่แกลบให้กระจายทั่วแปลง 2. ไม่ควรผสมปุ๋ยชีวภาพ PGPR3 กับสารกำจัดศัตรูพืช 3. ควรตรวจสอบวันหมดอายุของปุ๋ยชีวภาพ และเก็บรักษาในที่เย็น ไม่โดนแสงแดด 4. ต้องกำจัดวัชพืชก่อนการใส่ปุ๋ยเคมี 5. หลังการใส่ปุ๋ยควรกลบทุกครั้ง 6. ควรเก็บตัวอย่างดินอย่างถูกต้องเพื่อความแม่นยำในการวิเคราะห์
หวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวิจัยนี้จะเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ของตัวเองต่อไป หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยแบบผสมผสานในการผลิตมันสำปะหลัง สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ